ขอมีหัวจิตหัวใจที่ใฝ่ธรรมะมีธรรมะ ก่อบุญสร้างกุศลขึ้นให้มันเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของแต่ละ แต่ละ ท่านแต่ละคนเนาะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เรามองเห็นแล้วโดยสายตาก็ดี เห็นแล้วก็นำมา นำมาสายตาที่เราเห็นมันชุ่มฉ่ำก็นำมาสู่หัวจิตหัวใจ เสียงที่ดีๆหรือไม่ดีก็ดีเราต้องกลั่นกรอง เสียงนินทาเราไม่ชอบ แต่เราก็คิดว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ที่สุดของมันก็ส่งเข้าไปในหัวจิตหัวใจ ตาเห็นรูปก็ส่งเข้าหัวจิตหัวใจ หูฟังเสียงก็ส่งเข้าในหัวจิตหัวใจ ฟังสิ่งที่ดีๆได้สิ่งที่ดีๆก็ส่งเข้าไปบรรจุไว้ ในหัวจิตหัวใจ เขาบอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่สุดของมันธรรมารมณ์ รูปเสียง รูป คู่กับตาคู่กับตาเราในตาเนื้อนี่ เสียงคู่กับหู กลิ่น คู่กับจมูก รสชาติ เอาลิ้นแตะก็ดูแล้วก็รู้แล้ว เปรี้ยวหวานมันเค็ม มันสัมผัสกันอะไรนะ ท่านเรียกว่าอวัยวะเขาเรียกว่าอายตนะภายนอก อายตนะภายใน มันมีช่องทางของมันอยู่เนี่ย เขาบอกว่าหกช่องหกรู แต่ถ้าการรักษาที่นี่เบื้องต้น รักษากายวาจาให้เรียบร้อยด้วยศีล มีสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น สมาธิภาวนา ตั้งใจมั่น สงบ ร่มเย็น ไม่วุ่นวาย ระงับในดวงจิตดวงใจของเรานี่นะ ระงับด้วยสติด้วยปัญญา ที่สุดของมัน ปัญญา ปัญญาอันสูงล้นปัญญาที่ เราต้องต้องคิดนะเรามีปัญญา ก็ขับไล่ปัญหา ถ้าเราอยู่เหนือปัญหาได้ ด้วยสติด้วยปัญญาอยู่เหนือปัญหา อยู่อยู่เหนือเกิดเหนือตายนี่เป็นต้น อยู่เหนืออารมณ์ ที่มันเล่นงานเราอยู่ทุกวัน ถ้าสิ่งที่ เราไม่ชอบ ก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบไงมันไม่ชอบทุกข์ แต่ถ้าบางอารมณ์ เราก็มีความสุขเพราะอะไรรู้ไหม มันถูก มันถูกใจ แต่มันไม่ถูกต้องบางทีก็เป็นลักษณะ ถ้าเรามีไม่มีหูแล้วเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจ ก็ไปรำคาญเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะในโลกอันนี้ เสียงสูงเสียง